วิกเตอร์
เตอร์มาก่อนแสนดีไงเหรอ <laughs>
ทำอะไรก่อน อ่ะแขนเขียว
ท่าเมื่อกี้น่ารักดีที่ที่ที่วิกเตอร์มองหน้าที่รักอะ
อ่ะใช่เนี่ยเตะ
เตอร์
เนี่ย
เตอร์มองแหงนขึ้นไปอะเออเออน่ารักน่ารักน่ารักเออน่ารักเออน่ารักเออ
เนี่ยเหรอ
ดี โอ้น่ารักอ่ะ นี่ที่รัก
อืม
<laughs> แต่ตอนนี้เตอร์หน้าเหลือหลามากเป็นไรครับเตอร์เป็นไรลูก
ลืมไปว่าตอนนี้เขาถ่ายนี่หว่า
อ๋อลืมไปแม่ถ่ายอยู่ไม่ได้นะต้องเนี่ยเนี่ยพอรู้ว่าถ่ายดูทำตาดิ ดูทำหน้าเลยหน้าโคตรเซ็งอ่ะ เหมือนกันหมดทั้งบ้าน <laughs> พ่อก็ไม่ชอบถ่ายรูป
นี่เนี่ยตาเลิกลัก
น่าจะไม่ได้ เตอร์เตอร์ไม่โอเค
ตาเลิกลัก
เน่เน่เน่ทำเป็นเกรงนะวิกเตอร์นะ เตอร์ทำเป็นเกรงนะครับ วิกเตอร์พันคอกี้ค่ะ
ถ้าเราต้องไปประกวดเนี่ยเราประกวดได้ไหมแต่คนเยอะมากเลยนะ
ฮะ
ถ้าไปประกวดคนเยอะมากแล้วกล้องก็เยอะมากนะเตอร์ทำตัวไม่ถูก
วิกเตอร์ก็หันหันก้นให้
แต่ก็
เชิดเชิดเชิด ได้ยินเสียงไหม
วิกเตอร์นอนมองแสงเดียว
อือฮึ อืมสวยชัดดี Oppo นะ Oppo อ๋อ Oppo Oppo เอ็กซ์ แปด Pro แล้วแต่คนชอบเลยบางคนก็บอกว่ามันมันมันฟุ้งฟิ้งเกินไป ถ้าชอบความเรียวก็ iPhone แต่หนูว่า Oppo อ่ะชอบความความถ่ายภาพภาพนิ่งมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวิดีโอแล้ว iPhone ดีกว่า นี่เหมือนมารีวิวให้เขาเลยนะเนี่ย
อืม
พี่เปาจะถ่ายจากมุมนี้ ตอนนี้แม่ขาสั่นไหม
อันนี้เพราะว่ามันเปียกไปหมดแล้วล่ะ ทางใส่นี้ก็เปียกไปหมดแล้วตรงเนี้ยสงสัยต้องเปลี่ยนชุดใหม่แล้วมั้ง
มิกเตอร์ถึงกับงง อือฮึอ๋อลืมใส่บิ๊บ
อืม
มิกเตอร์จะหลับแล้ว
คือหรอ
ใช่ ให้มันรู้ซะบ้างใครมาก่อน ดูสิ ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไร <laughs> อะไรวะ
ใช่เลย
เธอก็น่าจะรู้หนึ่งในใจ มันโดนกรีดหัวใจจะเจอแย่งไป ครอง ตอนนี้อะไรเบอร์เนี่ยดูไม่ออกเลย เอ๊ะที่รัก วิดีโอเนี่ยมันปรับแบบ ไม่ไอ้นี่ได้ไหม portrait อะ ตอนนี้มัน portrait ตลอด
ในวิดีโอเหรอ
อืม
ของอะไร Oppo เหรอ
เออ น่ะ Oppo จ้า Oppo X X อะไรวะ Oppo เอ็กซ์แปด
เอ็กซ์แปด
Pro จ้ะ เห็นไหมความแตกต่างของ Oppo กับ iPhone สีแตกต่างกันเลย
ไม่ไม่เป็น portrait หมายถึงว่าไม่เอา
อ
ไม่เอาฉลักเบอร์
ื มใช่
ได้เนี่ย
มันมันกดตรงไหน
อันนี้คือ
อืม
f stop อยากได้เบอร์มากได้
อ่าอ๋อโอเค
f stop เยอะปิดไปเลยปิดตรงนี้
อืม อืม ไม่เบลอเลยก็ปิดใช่ไหม
ไม่เบอร์เลยอันนี้คือชัดหมดทุกอย่าง
อืมโอเคเออดีอันนี้ดีกว่า ไปไหนไปไหนไปไหน
คันแป๊บเดียวไม่ได้
จะไปไหน <laughs>
โอเคไปแล้ว
แต่แนะนำถ้าเกิดใครอยากถ่ายวิดีโอให้เป็น iPhone ดีกว่า
ไปดีกว่า
อ้าวเบื่อกันแล้วเหรอ
เฮ้ยคุณน้อง
<laughs> ฮะ น้องเบื่อหรือยังคะเตอนั่งนี่ครับเตอนั่งนี่เตอนั่งนี่ เตอนั่งนี่ เตอมานั่งใกล้ๆมา มา นั่งนี่มาโอเคนั่งก็ได้ แสนดีกับบ้านบอลอันนี้คือบ้านบอลของแสนดีนะ โอ้นี่เข้มจังเลยสวย เอออันนี้ดีอันนี้ดี มันก็มีแบบ ให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าจะเอาฟิลเตอร์ไหน พีเตอร์มองอะไรมา ทุกคนอาจจะมองภาพเบลอไปนิดนึง จ๋า คุณพ่อมาสอนไหมสอนเรื่องสีไหม สายตาวิกเตอร์ นางร้ายมาก
Yeah สีส้มค่ะ Orange สีส้ม Yes, orange. This is pink. สีชมพู Pink. Orange and pink.
ขอบคุณครับ
You like this color? Yellow. Yellow and pink.
มีคนงอน
One.
งอนงอน
Blue. Oh, you want every color. Every color. This is green.
อืม green
Green and pink. Green, pink, and yellow. เอาอะไรเอาอะไร
วิ
นะ
เตอร์งอนนะทุกคนพี่เตอร์งอนอยู่
เอามานี่ เอามานี่
ง้อง้อไงดีอ่ะ
เอามานี่
เอ้ยหูหูตั้งนะอันนี้ อันนี้
อ้อมมาฝั่งนี้
มีเสียงด้วย
Blue. Blue. อันไหนสีเขียวอยู่ไหน สีเขียวอยู่ไหน
สีเขียวมา
สีเขียวอยู่ไหน
สีเขียว green
สีเขียวอยู่ไหน
สีเหลืองพ่อพูดสั่งสีเหลือง yellow
Yellow
และอะไรต่อ
สีเหลือง yellow มะม่วง
mango
อะไรวะ มีดอีโต
นี่ตัว ไฟแช็กซิปโป
เออมีอะไรวะมี
อ่ะอีโต้มันก็ต้องอันสุดท้ายดิ
yellow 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 mango
อือฮึ yellow mango
มันมีอะไรไว้กัน
ไม่รู้ดิ ใครรู้มุกอันนี้บ้างแชร์มาหน่อย
พ่ออยากได้สีฟ้า
อือหือ
หยิบให้หน่อย
แสนดี <laughs>
อยากได้สีฟ้า
ฟ้าอยู่ไหนคะ
อยากได้สีฟ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อยากได้สีฟ้าหยิบให้หน่อย อยากได้สีฟ้า
แย่งกัน
อยากได้สีฟ้า
กำลังวุ่นวาย
อันไหนสีฟ้า
ขอบคุณมาก
สีแดง red หมายถึงเอาออกเอาออกไป
เอาออกไปออกไปให้เหลืออันสุดท้าย
อยากได้สีฟ้าสีฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีฟ้า
<laughs>
อันไหนสีฟ้า
โอ้ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะนั่นก็สีฟ้า
Blue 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 which one is blue? Which one is blue? Hmm? Which one is blue?
สวัสดีค่ะ โอ้ยแม่เมื่อย ไหนคะอันไหนไหนพ่อสอนอีกดิ สอนทีละอัน
สีแดง
อืม
ไม่ดูอ่ะ สีแดง
<laughs>
สีเขียว
กำลังวุ่นอยู่กำลังวุ่นอยู่
สีเขียว สีฟ้า
นักเรียนเบื่อ
สีฟ้า สีเหลืองนี่สีเหลือง สีส้ม สีส้ม อันนี้คือสีส้ม
ตุ้ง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 สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อจะเอาหู จะเอาหูพี่หมา สวัสดี ตุงตุงดุดุดุงดุดุดุงสีอะไรนี่สีชมพู ใช่ไหมชมพู โอ้ชมพูไปแล้วชมพูไปแล้วอ่ะให้ชมพู อ่ะชมพูนะอันนี้สีอะไร สวัสดีนี่สีอะไร นี่สีอะไรคะ สีอะไรอะ เฮ้ย ดึงดึงตะดึงดึงดึง สีอะไรนะ ตรงนี้สีอะไรนะ ตรงนี้สีอะไรนะ สีส้มเหรอส้มไหม ส้ม orange ส้มอร่อยนะมันอร่อยนะคะสีส้มมาส้มมันอร่อยนะใช่ไหมเอาสีอะไรดีนะแสนดีจะชอบสีอะไรนะ ตุ้งตุ้งตะลุตุ้งตุ้งตุ้งแม่ชอบสีนี้นี่แสนดีแม่ชอบอันนี้มากเลยมันสดใสมากเลยนะสีเหลือง yellow ว้าว yellow yellow อะค่ะมันดีนะมันเหลืองมันสดใสนะชอบไหม yellow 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 นะ นี่นะ yellow สีเหลืองนะคะอ่ะสีแดงพี่บอกสีแดงนี่ปะเออนี่แสนดีคะแดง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  โอ้แสนดีเลือกอันนี้อ๋อ มันอร่อยค่ะ แดงเห็นไหม สีแดงมันเป็นยังไงคะ สีแดงแรงฤทธิ์เลย ตาแป๋วตาแป๋ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อู้อู้อู้สีแดง แดง ให้วิเตอร์เล่นด้วยได้ไหมสีแดงได้ไหม เอาสีแดงให้วิเตอร์ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมแบ่งกันได้ไหมคะ นะให้วิเตอร์เล่นน่ะหนึ่งอันได้ไหม มีสีอะไรเยอะสุดนะแดงมีหนึ่ง นี่สีฟ้า สีฟ้าให้พีเตอร์สีอะไรดีนะ ให้พีเตอร์สีเอ่อสีชมพูได้ไหม อ๋อไม่ได้หรอ ไม่ห่วงกันสิคะต้องแบ่งกันนะ แบ่งกันได้ไหม พี่เตอร์อยากเล่นไหม เตอร์อยากเล่นไหมครับ โอ้ว้าว เตอร์อยากเล่นกับน้องไหม อือฮะอือฮะ โอเคค่ะให้พี่เตอร์เป็นอันนี้ได้ไหมคะลูก ให้พี่เตอร์ให้พี่เตอร์นะหรือว่าเอาสีอื่นให้พี่เตอร์อะ ให้พี่เตอร์สีอะไร ให้พี่เตอร์สีอะไรดีลูก ให้พี่เตอร์สีอะไรดีนะ ตุ้ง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  แซนดี้อยู่ไหน
ทำมาจากอะไร
ฮะแป้งแล้วก็ใส่เห็ด แซนดี้อยู่ไหนแซนดี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า อร่อยอร่อย เขาไปกองนี่แป๊บเดียวหมดเออมันกินแล้วเพลินมาก ฮะพอมากินใกล้ๆสิ ให้แสนดี
มันมองค้างเหรอ
ให้แสนดีได้ฟังสิว่ามันกรอบขนาดไหนเชียว ว้าอุ้ยเคี้ยวเคี้ยวอยากกินบ้าง แต่วิกเตอร์เนี่ยวิกเตอร์เนี่ยหิวมาก
ไม่ของเตอร์
นี่ของอะไรคะพ่อ ของอะไร
นายเกาะ
นายเกาะนายเกาะอันนี้ซื้อซื้อมาจากไอ้นี่นะซื้อมาจากไอ้ผู้หญิงทำมาหากิน ในเกาะ เฮ้ยชอบภาพนี้ว่ะชอบภาพที่มองพร้อมๆกันเนี่ยด้วยความหิว <laughs> ด้วยความหิวอะโอ้เคี้ยวด้วย แป๊บหนึ่งนะถ่ายหน่อยนะ
นั่ง
เอานะ
นั่ง
นางนางนาง คุณพ่อเราแป๊บ วิเตอร์อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ที่รักให้วิกเตอร์อยู่ข้างหลังแสนดีหน่อยได้ไหม
เริ่มไปเลย บอก
โอเคโอเค
นั่งนั่งก่อนไม่บอก
โอ้
คอย
ยอยากกินบ้างเลย
คอยคอย
อยากกินบ้างจังเลย โอ้โหมันยังไงนะมันกรอบใช่ไหมคะ
นั่ง
โอ เคเดี๋ยวเอาวิดีโอ หนึ่ง สองอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อ่าโอเค อืม อยากกิน
เห็นไหม
ฮะเขาไม่กิน อิ่มอ่ะ
ไม่ให้โอเคยัง
อ๋อโอเค <laughs> ที่ว่าจะให้กินอ่ะ
ไม่ให้อ่ะยัง
เคี้ยวทิพย์ใช่เคี้ยวทิพย์ เคี้ยวทิพย์ก็มา พีเตอร์หิวแซนดี้ก็หิวแซนดี้กินข้าวไปตอนนี้แซนดี้กินข้าววันละมื้อค่ะกินช่วงเก้าโมง อุ้ยมันหิวขนาดนั้นเลยเหรอลูก เคี้ยวทิพย์เคี้ยวทิพย์ มองมองมอง ขอขอไงขอ
หนูกินไม่ได้ค่ะหนูไม่มีฟัน
โอ้เถียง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 พ่อ
มันมีรสชาติด้วยของเด็กมันยังกินไม่ได้เลย ของหนูต้องกินอะไรนะสามขาดเลย ของหนูมันต้องกินอะไรเนี่ยของเด็กอะกินไหม
น้องเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
เห็นปะอันนี้ไง
ของเด็กมีเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นั่นไง
อ๋อ
ที่ชื่อ
อืม เอาอะไรลูก <laughs>
มันทำไมอยากกินเหรอ
อยากกินอยากกิน โอ้แสนดีมองอะไรอ่ะ แสนดีอยากกินใช่ไหมลูกมีของแสนดีไหมอ่ะ มีพิชชี่นะพิชชี่ แค่ลองดูกล่องนั้นที่มีของเล่นอะไร มีของเล่นอะไรบ้าง เอาหมูเด้งเหรอ เอ้าป้ามาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น
เอานั่งในถังเลยเหรอคะ
นั่งในทาง
เออเธอก็ดีใจเหรอกระโดดโดนถังเลย
ฮะ
เธอก็ดีใจเหรออืม
แต่นี่หิวแต่นี่เห็นพ่อกินข้าวเกรียบ แต่ดิ เกาะนะเกาะนะ เอาเอาเอาไปดูไปไปดูพ่อไปไปดูพ่อ
เธอจะรักกันมากมายละเออ เออ เออรักกันมากมาย
นั่งเก่งแล้วค่ะ
โอ้ยสวยหรือยังคะ
แต่นี่ผูกโบตลอดทั้งวันเลยค่ะ หลังจากที่โดนทัก ป้าต้องใส่โบให้ทั้งวันเลย
เออเป็นเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายใส่โบทั้งวันเลยค่ะ นุ้ยหัว หัวยุ่งหัวยุ่งหัวยุ่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้อะไรมาใหม่เหรอคะ
มามาอันนี้ไงที่ป้าใส่ไง
อ๋อไปเอามาจากที่นั้นนึกว่ามีคนส่งมาให้
นี่ใช่เอามาจากไหน ตุ้งตุ้งว้ายผมเสียทรง หัวเปียหัวไปชั้น
ทำไมอะคะ
อยากกินบ้าง เห็นพ่อกิน
อยากกินอะไรกรอบๆก็ของจริง
หา หิวหิวหิว
ตอนนี้ไปบ้านนะเออ
จะกิน
เออ
อุ้ยโมโหแล้วนะพ่อ พ่อไม่ให้หนูกินนะนะ
กินนะอันนั้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชะเง้อชะเง้อ
เอาไหมอ่ะ
เอาไหมคะ โอ้ โอ้พ่อเอาแล้ว หนูอยากกินข้าวเกรียบแล้วค่ะ
เจ็บมาก
ขอบคุณใจส้มค่ะ
เจ็บเหงือก
เดี๋ยวจะเจ็บเหงือกใช่ไหม
เหงือกหนูเป็นแผลหมด
อันนี้อะไรคะ จริงจริงจะเดดิงจริงจริง เห็นตัวเองแล้วลูกอู้ไม่ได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 ้กินไม่ได้กินไม่ได้เออจะกินโทรศัพท์แม่ กินไม่ได้นะคะ ดูได้อย่างเดียวลูกกินไม่ได้นะ งับไม่ได้ <laughs> ถึงขั้นจะกินโทรศัพท์ โอเค เอ๊ะ ตึงตึง
Hi. I'm a puppy.
อารมณ์ดีไม่มีโมโหเพิ่งโมโหไปเมื่อกี้ <laughs> อารมณ์ดีไม่มีโมโหหนูเพิ่งโมโหไปเมื่อกี้ค่ะโมโหหิว อุ้ยหอมจัง
I'm a frog. Four, three, diamond.
Diamond ตื้อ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 
I'm a puppy.
น้องกินนมเก่งไหมก็เรื่อยๆค่ะไม่ถึงกับกินดุ กินเรื่อยๆ กินตามเวลา ทำไมอย่างนั้นนะ เบ่งหรือเปล่า ที่รัก
เฮ้ยทำไมหน้างั้นนะ
ที่รักเบ่งเบ่งเบ่ง
อ้าวนี่ จะรอแล้ว
<laughs> เอาให้สุดเลยอือ อือค่อยล้างทีเดียวเอาอือ
ไม่ใช่อื่นจะเลิกก็เลิก
อือพอดมดิ อือ หอมใช่ไหมลูก ป่ะป่ะป่ะ เดี๋ยวจะพาแสนดีไปนั่งกระโถนแล้วนะคะเมื่อกี้เหมือนจะเบ่งเลยนะคะ ไปนะคะ บ๊ายบายนะคะพี่ๆ <laughs> อือกลางไลน์ เราไม่บูบี้กันนะคะ หนูแค่ปวดเฉยๆค่ะ เขาเบ่งเขาเบ่งอยู่เบ่งอยู่เบ่งอยู่เบ่ง
อ่านั่นใช่แล้วใช่เลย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 
อ้า ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ส่งแฟก ตลกอ่ะ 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 อึกกลางไลฟ์ ขออภัยพี่ๆนะคะสวัสดีอึกกลางไลฟ์นะคะ อุ๊ย ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ส่งแฟกส่งแฟก อ๋อ วันที่ เดี๋ยวนะ นึกวันก่อนนะ วันที่ เดือนนี้เดือนอะไร อืม วันที่สิบสามเจอกันที่อยุธยาอุยอยุธยา อยุธยาซิตี้พาร์คนะคะ แล้วก็สิบสี่เจอกันที่ไหนนะ โอ้ my god จำไม่ได้ เดี๋ยวเขียนให้นะ